สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านวันนี้มาพบกับช่อง PN พระบ้านกันเช่นเคยนะครับมีพระบ้านสวยๆราคาแบ่งปันมาให้พี่ๆทุกท่านได้เลือกได้รับชมกันเช่นเคยนะครับเหมือนเดิมทางช่องเรามีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีนะครับหรือว่าใครอยากสายด่วนสายตรงก็โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง สี่ แปด ศูนย์ สี่ เจ็ด สี่ หก ครับผมส่วน ไอ ดี ไลน์ ผมได้ขึ้นให้ไว้ทางหน้าจอแล้วครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง PN พระบ้านด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันครับผมแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็มีพระบ้านในราคาหลักร้อยเหมือนเดิมครับผมวันนี้สองร้อยบาททุกรายการเลยนะครับส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมไม่ได้บวกเพิ่มนะครับมาเริ่มเป็นรายการที่หนึ่งเลยนะครับวันนี้สองร้อยบาททุกรายการนะครับ รายการที่หนึ่งนี้เป็นสมเด็จนาคปกสามชั้นครับ เห็นเขาว่าเป็นงานกฐินยะลาของเจ้าคุณนอนะครับ ผมก็ไม่มั่นใจนะครับ เขาว่าออกปีสองห้าหนึ่งสามหรือไงนี่แหละครับผม รายการที่หนึ่งราคาสองร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่สองครับผม เป็นพระผง รูปเหมือนสมเด็จพุทธจารย์โตครับผม รายการที่สองราคาสองร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่สามครับผม อันนี้ผมไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะครับอันนี้ ลองให้พี่ๆพิจารณากันดูนะครับผม รายการที่สามราคาสองร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่สี่ครับผมเป็นพระปิดตาครับผม รายการที่สี่ราคาสองร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่ห้าครับผม อันนี้เขาเรียกว่าพระสมเด็จ อะไรครับชิ้นฟักหรือเปล่าหรืออะไร ผมก็ไม่มั่นใจนะครับอันนี้ <laughs> ถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงก็แอดไลน์มาดูเพิ่มเติมกันได้นะครับ หรือจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับผม รายการที่ห้าราคาสองร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่หกครับผม รายการที่หกราคาสองร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่เจ็ดครับผม รายการที่เจ็ดราคาสองร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่แปดครับผม รายการที่แปดราคาสองร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่เก้าครับผม รายการที่เก้าราคาสองร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่สิบครับผม รายการที่สิบราคาสองร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่สิบเอ็ดครับผม วันนี้สองร้อยบาททุกรายการเลยนะครับผม ส่งฟรีนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผม ถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงก็แอดไลน์มาดูเพิ่มเติมกันก่อนได้ครับ หรือว่าจะโทรสอบถามกันก่อนได้นะครับผม รายการที่สิบเอ็ดราคาสองร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่สิบสองครับผม แหนบหลวงพ่อฤาษีลิงดำครับผม รายการที่สิบสองราคาสองร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่สิบสามครับผม รายการที่สิบสามราคาสองร้อยบาทครับ ไปเป็นรายการที่สิบสี่ครับผมเป็นขุนแผนขี่ไก่หลวงพ่อกวยครับ รายการที่สิบสี่ราคาสองร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่สิบห้าครับผม รายการที่สิบห้าราคาสองร้อยบาทครับ ต่อไปเป็น ขุนแผนเคลือบรายการที่สิบหกครับผม รายการที่สิบหกราคาสองร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่สิบเจ็ดครับผม รายการที่สิบเจ็ดราคาสองร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่สิบแปดครับผม รายการที่สิบแปดราคาสองร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่สิบเก้าครับผม รายการที่สิบเก้าราคาสองร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นรายการสุดท้ายครับผม รายการที่ยี่สิบครับผม นี่เป็นขุนแผนขี่ไก่ครับผม หลวงพ่อกวยครับ รายการที่ยี่สิบราคาสองร้อยบาทครับผม สำหรับพี่ๆท่านใดอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับผม หรือว่าจะสายด่วนสายตรงก็โทรมาได้นะครับผม พร้อมรับสายเสมอครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ